สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องทางต่างๆของ GoAround นะครับ วันนี้อังคารที่ สอง กรกฎาคมแล้วนะครับ GoAround ก็ยังมีข่าวๆเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ สอง ของวันนะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดนะครับ ไปดูมุมมองทางเทคนิคของราคาทองคำหลังจากที่ปิดเดือนปิดสัปดาห์ปิดไตรมาสว่ามันจะส่งผลแนวโน้มต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในระยะถัดไปอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ยังมีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในสัปดาห์นี้บ้างนะครับ พูดคุยกับทางคุณวิโรสินีเลยครับ สวัสดีคุณวิโรสินีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเลยขอมุมมองทางเทคนิคหน่อยสิครับ ปิด week ปิด month ปิดไตรมาส
ค่ะ
แนวโน้มมันส่งผลยังไงต่อครึ่งปีหลังยังไงไหมบ้างครับ
ถ้าปิดมันเนี่ยต้องบอกว่าปิดเป็นเขาเรียกว่าโดจิสีแดงเนาะปกติถ้าเกิดราคาขึ้นมาอย่างเงี้ยปล่อยไส้เทียนมาสองเดือนติดนะคะ
อืม
ถ้าเกิดปิดเป็นโดจิเขียวเดือนเนี้ยจะต้องขึ้นและขึ้นแรง
อืม
แต่พอปิดเป็นโดจิแดงเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเทรนมันขึ้นแหละ เราว่า
ครับ
สัญญาณของตลาดเขาเริ่มชะลอเขาเริ่มลังเล
อืม
ลังเลว่าจะขึ้นต่อไหมเปอร์เซ็นต์มันจะน้อย แต่ลังเลว่าจะลงต่อมันเริ่มมีเปอร์เซ็นต์เยอะขึ้น เราก็เลยมองเป็น
อืม
ของมันนะอ่านกราฟเป็น technical rebound เพื่อลงนะคะแต่ถ้าเกิดปิด
ครับ
week เนี่ย ราคา week เนี่ยต้องบอกว่าเขาอยู่ในกรอบ Mother Bar Inside Bar เหมือนเดิม ซึ่งกรอบเนี้ยมันสวิงร้อยเหรียญ
อืม ครับ
Mother Bar ขอบบนน่ะมันจะคือ สองสามแปดแปด ขอบล่างมันคือ สองสองแปดแปด เหมือนกันเนาะ
อืมโอ้เป๊ะเลยนะครับ
ทีนี้เพราะฉะนั้น ใช่ ตรงมันเป๊ะร้อยเหรียญ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทรนมันจะลงต่อ มันจะต้องหลุด สองสองเก้าศูนย์ ให้ได้ ถ้าหลุดเนี่ย
อืม
เทรนก็จะลง แต่ถ้าเกิดจะเบรกขึ้น มันก็ต้องเบรก Mother Bar ตรงนั้นให้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นว่าเขาเล่นภายในกรอบเขาไม่เบรก
อืม
สัปดาห์นี้เรายังเล่นภายในกรอบได้อยู่
อืม
คือระหว่างนี้คือย่อ buy ขึ้นไป แล้วพอเด้งขึ้นไปชนแนวต้านเราจะ sell ลงมา ถ้าเป็น gold spot
อืม ครับ เอ๊ะ คุณวิโรสินี ไอ้ Mother Bar กรอบนี้มันอยู่มานานยังครับ สองสองแปดแปด ถึงสอง เอ๊ย สอง
มานานแล้วค่ะ ถ้าจะนับเป็น
นานแล้วใช่ไหม
week ก็คือ ถ้านับเป็น week Mother Bar แท่งแรกคือ สาม แท่งแล้ว ตอนนี้เกิดขึ้นสาม
อา
แท่ง แล้วอาทิตย์เนี้ยถ้ายังไม่เบรกอีกก็เป็นแท่งที่สี่ แล้วอาจจะมีแท่งที่ห้า ถ้ายังไม่เบรกนะ
อือฮึ ๆ แนวโน้มยังไงครับ โอกาสเบรกหรือไม่เบรก
สักวันเขาต้องเบรกค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเบรกขึ้นหรือว่าเบรกลง
<chuckles> ครับ
แต่ถ้าเกิดมาเทียบเคียงกับรายมันโอกาสเบรกลงมันจะมีสูงกว่า
อืม
ยังมีสูงกว่า
อา Technical ตรง ตรงมัน มันบอกใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ โอกาสเบรกลงสูงกว่า
แล้วถ้าเกิดเรามาดูปัจจัยอื่น ๆ ที่โอกาสที่จะทำให้เบรกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะครับ เรามีโอกาสตรงไปฝั่งไหนบ้างกันอะครับ
ตอนนี้ปัจจัยที่รอข้อข่าวในตารางสัปดาห์นี้ก็จะเป็นตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกาเนอะก็เน้นวันศุกร์
อืม
เพราะว่าวันพุธเป็น เอ ดี พี วันศุกร์ก็คาดการณ์ว่าเป็นบวกนะแต่
อืม Non-farm อือฮึ
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าจะพลิกล็อกหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ความเป็นบวกเนี่ยพยายามพยุงทองก่อนการประกาศจริงอยู่
<chuckles> ครับ อือฮึ
อย่างวันเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเล่นนะ ก็คือลองตรงนี้เลย สองสามสองหก
ครับ
เพราะเราคาดหวังว่าไอ้ความพยุงบวกของความคาดหวังตัวเลขมันยังทำให้ทองดีดขึ้นไปเทต้าน สี่เจ็ดห้าเจ็ด
อืม ๆๆ
ได้อยู่
อืม
นะคะ
แต่เขาคาดการณ์ไว้ต่ำมากเลยคุณวสีเนาะ
ใช่ คาดการณ์ไว้ต่ำ
เออ ผมเห็น Non-Farm นี่คาดการณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้วนะ คือแบบคาดการณ์ไว้ต่ำไว้ก่อน แล้วก็สุดท้ายตัวเลขก็ออกมาเหนือกว่าคาด แต่ว่าไม่สูงกว่าครั้งที่ผ่านมาอะไรใช่ไหม
ไม่ ไม่สูงมาก ใช่ ๆ แต่ก็ไม่สูงมากนะ ตัวเลข
อืม อือฮึ ตัวอื่นนะครับมี
แต่ปัญหา
ครับ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า อัตราการว่างงานดันเด้งมาทำ New High ที่สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลาดน่าจะช็อกเรื่องอัตราการว่างงานมากกว่า เพราะว่าคาด สามจุดเก้า
อ๋อ
ออก สี่ อย่างเงี้ย แต่รอบนี้คาดเท่า
อืม
ถ้าบังเอิญสมมุติออกพลิกล็อกเป็น สี่จุดหนึ่ง ยิ่งทำให้ทองบวก แต่ถ้าเกิดออกมา สามจุดเก้า ล่ะ สามจุดเก้า มันก็ถือว่าเป็นอยู่ในกรอบที่ rebound เพื่อลง
มันย้อนแย้งกันไหมคุณวสินีระหว่างอัตราการว่างงานกับตัวเลขการจ้างงานเนี่ย
คิดว่าไม่ย้อนแย้งค่ะ เพราะว่าจริง ๆ Non-Farm อะเขาจ้างงานถือว่าไม่สูงนะ เราจะเห็นก่อนหน้านั้นน่ะค่าเฉลี่ยเขาอยู่
อาแสนกว่า
สี่แสน สี่แสนห้าแสน
อาๆๆ
เนี่ยเคยมีแต่ตอนนี้เริ่มลดมาต่ำกว่า
ๆ ๆครับ
สองแสน
อืม
ก็คือเกาะอยู่ขอบล่างอะ แต่แค่ว่าเขาไม่หลุด แต่ที่ผ่านมาเราไม่เห็นอัตราการว่างงานเขาเด้ง
อ๋อ
เด้งมาขนาด
อาๆ
สี่ แบบนี้ไง
อาๆ
เหมือนกับอัตราการว่างงานเขามาช้ากว่า
ๆ
แต่ก็อย่างที่บอกอะ เวลาเขาคำนวณน่ะ คือเขาไม่ได้อิงกลุ่มที่มันเป๊ะ เขาไปเอา U ยู สาม ยู หก เงี้ย
อา
มันไม่ได้เป๊ะ
ๆ ๆ
ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด ก็คือจะวัดแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
แล้วแต่คือ ต อัตราการว่างงานนี่ค่อนข้างจะ จะภาพกว้างมากกว่า
ภาพกว้าง แต่ว่าไม่ได้ละเอียดมาก เป็นการวัดคร่าว
อืม
ๆ ค่ะ เป็นการวัดคร่าว ๆ แต่ว่าคนก็ส่วนใหญ่ก็เอาตัวเลขมาเล่นเก็งระยะสั้นแล้วก็จบไป
อืม อืม Fed Minutes การแถลง Powell เอ่อ จะมีผลไหมครับ?
Fed Minutes ไม่ใช่การประชุมจริงเนาะ เราก็เลยไม่
อาเป็นรายงานเฉย
เป็น เป็น เป็นรายงานเฉย ๆ ก็เลยค่อนไปทางลบเล็กๆ
ๆ อือฮึ
ตลาดน่าจะชินแล้วแหละว่า เดี๋ยวเฟดไม่น่าจะรีบลดดอกเบี้ยหรอก แล้วถ้าเกิดเราไปดู
อืม
ซี เอ็ม อี Fed Watch Tool เนี่ย ตอนเนี้ยตารางเขากลับมาเป็น สอง ครั้ง
อืม
กันยากับธันวา แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้อง
ครับ
สอง ครั้งแล้วต้อง สอง ครั้งนะ
อืม ๆ
ตัวเลขเนี้ย พวกเนี้ยเปลี่ยนแปลงได้หมดเลย ถ้าเกิดการประกาศ ซี พี ไอ ลดหรือเพิ่มทุกอย่างเปลี่ยนหมด
อืม อือฮึ
นะคะ แต่สิ่งที่แบบคาดการณ์ได้ยากเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องธนาคารกลางญี่ปุ่นมากกว่า ว่าจะแทรกเมื่อไหร่
อ๋อ
เพราะตอนนี้ New High แล้วนะ
คร
ค่าเงินัเยน
บๆ อา ๆ ๆ แต่ แต่ยัง ยังไม่มีการเคลื่อนไหวถูกไหมครับ?
ยังไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ทุกครั้งที่มี New High เนี่ย มักจะมีคลื่นให้เขาต้องแทรกแซงเสมอ
อะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หลังจากนี้
ตอนแรก ตอนแรกผมคิดว่าเมื่อตอนวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มันเบรกขึ้นมานิด ๆ อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าญี่ปุ่นเข้าแทรกแล้ว อ๋อ ไม่ใช่นะตกลงไม่ใช่
ไม่แทรก <chuckles>
ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ ๆ ยัง ยังไม่แทรกค่ะ ยังไม่แทรกอย่างว่าถ้าเกิดแทรกมันจะ
คือถ้าเกิดถ้าเกิด ถ้าเกิดเขาแทรกเขาต้องมากกว่านี้ใช่ไหม ราคาต้องดีดมากกว่านี้เปล่า?
ถ้า ถ้าเขาแทรกอะ อยู่ดีค่าเงินเยนจะแข็งแบบมีนัยยะเลย เยนต้องไปเทียบเยนก่อน
อืม
เยนจะแข็งลงมาก่อน แล้วมาดูว่า spot ขึ้นจริงไหม ถ้าเยนแข็ง spot ขึ้น
อืม ๆ
โอเค เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ดีทองขึ้นมาอย่างเดียว แต่เยนไม่แข็งเนี่ย ไม่น่าจะใช่เรื่องญี่ปุ่นแล้ว เป็นเรื่องอื่น
อืม ผมเห็นนักวิเคราะห์มีคนพูดถึงเรื่องของดอลลาร์คุณวาสินีว่า
ค่ะ
จะยังคงแข็งไปอีกนาน จะทำให้ราคาทองคำอาจจะบินไปได้ไม่ไกลมาก ตรงนี้มองประเด็นนี้ไงอะครับ?
ดอลลาร์ที่เขามองว่าอาจจะแข็ง เพราะว่าเขาอาจจะไปเทียบเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนาะว่า เฟดไม่
อืม ไม่ลดง่าย
ไม่มั่นคง ใช่ ไม่มั่นคงในการตั้งเป้าปักธงว่า เอ๊ย เดี๋ยวจะลด ๆ ๆ ก็เลยมองดอลลาร์แข็ง แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเฟดเขาลดดอกเบี้ยจริง ๆ อะ ดอลลาร์น่าจะเริ่มขยับอ่อนบ้าง
อา แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเฟดยังคงตึงอยู่ดอลลาร์ยังแข็งอยู่ทองคำโอกาสที่จะวิ่งคู่โอกาสที่วิ่งคู่ขึ้นไปมีโอกาสไหมฮะ
ขึ้นยาก คิดว่ายัง ยังขึ้นยากด้วยเทคนิคของภาพมันเป็นแบบนี้ด้วย
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าจะขึ้นด้วยปัจจัยอื่น อย่างเช่น สมมุติว่า บี โอ เจ แทรกแซง ทองมันก็จะดีดขึ้น แล้วก็
อืม
สุดท้ายก็ต้องคืนตลาดเนาะ เพราะว่าเราไม่เห็น เราไม่เคยเห็นการแทรกแซงเขาต่อเนื่องอะ แทรกแล้วหยุดแทรกแล้วหยุด
ใช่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  แทรกขึ้นแล้วก็ลงอืม
แต่ว่ามันก็จะมีจังหวะ ใช่ แต่นัยยะตรงนั้นน่ะ สมมุตินะคะ เปรียบเทียบง่าย ๆ ตอนเนี้ยเทคนิคไม่ควรเบรกอะไร ถ้าเราดูใน Time Frame ราย Day เขากำลังทำ pattern ที่เป็น เป็น เขาเรียกว่า Bearish
ครับ
Pennant เนาะ Bearish Pennant กรอบมันจะอยู่แค่
อืมอืมอืม
สองสามห้าเจ็ด ถ้า Rebound ขึ้นไปไม่ผ่านเขาจะกดลง กดลงฐานเขาอยู่
อืม
สองสองเก้าสาม หลุดได้เมื่อไหร่คือลากลงข้างล่าง
อืม
แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนที่ระหว่างเขา Rebound เนี่ย อย่ามีปัจจัยบวกทำให้เขาสะกิดแล้วเบรกขึ้น
อืม
ไม่งั้น pattern มันจะเปลี่ยน อย่างเช่น สมมุติว่าทองกำลังอยู่ของเขาดีๆอะ กำลังพยายามขึ้นจะมา test สองสามห้าเจ็ด สมมุตินะคะ สองสามห้าเจ็ด
ครับ
อยู่ดี บี โอ เจ บอกว่าแทรกแซง แล้วเขา split บวกขึ้นอะ pattern มันจะเปลี่ยน
อ๋อมันมัน
อย่างนั้นน่ะ
มันมันจะ false break ป่ะคุณรัศนี
มัน เอ่อ False break False break เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเบรกแล้วดันปิดได้
อ่าอ่า
คนที่เล่นเทคนิคเขาจะ
อ๋อ
follow ตาม มันจะไม่ใช่ False
ครับ อ่าอ่าอ่าฮะอ่าฮะตอนตอนนี้คือรอปัจจัยภายนอกก็คือเรื่องของตัว
อา
บี โอ เจ เนาะ
ใช่
มีอะไรต้องติดตามไหมพี่การดีเบตได้ผลอะไรไหม
ดีเบต ดีเบต ตอนเนี้ยยังไม่ค่อยมีผลกับทองสักเท่าไร
ครับ
รู้สึกว่ามันยังห่างไกล
อืม
แต่ถามว่าก็มี มีขึ้น มีขึ้นโต้ไหม มี
มีอืมอืม
มีบ้างแต่แต่ยังไม่เยอะค่ะ ยังไม่เยอะ
อืมก็คือโฟกัสสองสามจุดนี้นะก็คือมีตัวเลขแรงงานเนาะก็ก็มีเรื่องของ
ค่ะ
บี โอ เจ กรอบภายนอกเนาะ
ใช่ ใช่
สงครามก็เงียบๆไปเลยเนาะ
อืม ไม่ค่อยมีผลกับทองนะ แต่ว่าจริง ๆ เขายังตีกันอยู่นะ แต่ถามว่ามีผลกับทอง
<laughs> ครับครับ
ไม่มี
เออพี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ต้องเก็บตัวอยู่ข้างหลัง
ไม่มีเลย
<laughs> พี่ใหญ่ใกล้เลือกตั้งงี้ป่ะ <laughs> ก็ก็เลยทำให้ไม่มีอะไรคืบหน้ากันเท่าไหร่อะไร
พยายามสมานฉันท์พยายามทำเหมือนสมานฉันท์
<laughs> พยายามสมานฉันท์
ใช่
อืมอืมกรอบนี้กรอบช่วงนี้ก็คือเลชั่นก็คือยังเป็นการรอย่อบายเนาะ
ถ้าเป็นวันนี้แนะนำ ก็คือย่อ Buy สั้นเพื่อไปรอ short ข้างบนเนาะ ถ้าวันนี้จะมีจุดเข้าเนี่ย
อ่า
สองสามสองหก เป็นจุดแรก แล้วให้เราดูว่า
ครับ
หนึ่งสอง หลุดไหม ถ้าไม่หลุดเนี่ยเขาจะเป็น เขาเรียกว่า Bullish Diamond เขาจะขึ้นไป
ครับ
test ที่ สี่เจ็ดห้าเจ็ด แล้วก็ Take Profit ก่อน
อืม
แล้วก็ดู ห้าเจ็ด ไม่ผ่านเราเล่น short ลงมาได้
อือฮึ
อันนี้คือเคสแรกที่เขาไม่หลุด
แล้ว
หนึ่งสอง แต่ถ้าเกิดหลุดถัวได้ไหม ถัวได้ สองสองเก้าแปด ยังถัวได้ แล้วตั้ง เอส แอล ไว้ที่ สองสองเก้าศูนย์ ค่ะ
อืมถ้าเกิดขึ้นไปชนห้าเจ็ดแล้วไม่ผ่านรอบนี้จะลงมาลึกไหมครับ
กรอบเนี้ย ถ้าจะหลุดให้ลึกต้องทะลุ สองสองเก้าศูนย์
ครับ
ให้ได้
อืม
ถ้าหลุดไม่ลึกกรอบเขาจะแคบลง แคบลง แคบลงจากด้าน
ครับ
ห้าเจ็ด ขยับลง
อืม
จากรับ เก้าสาม ก็ขยับขึ้น แคบจนจะบีบ
อืม
แล้วก็เบรก
ครับ
สุดท้ายก็ต้องเบรกค่ะ
ก็คืออยู่ในแทงมันจะบ่ายอย่างเงี้ยเนาะ ใช่เปล่า
ใช่ ใช่ อยู่ในแท่ง Mother Bar แต่ว่าแท่ง Mother Bar เขาสวิง ร้อย เหรียญ แต่ทีนี้เราไปหา
อา
pattern ที่เล็กลงใน Time Frame Day เป็น pattern ไร กรอบมันก็จะแคบลงๆไม่ถึง
อาๆๆเข้าใจครับ
ร้อย เหรียญ ก็จะประมาณ หกสิบ เหรียญ สวิง
ก็ก็ก็ผมเห็นระยะหลังก็ราวๆนี้เนาะประมาณยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบราวๆนี้นะครับสวิง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะอยู่ราวๆนี้
อะฮะทองไทยล่ะครับทองไทย
ถ้าทองไทยเป็นรอบ Take Profit นะ ยังไม่ใช่รอบเข้าซื้อ
ครับ ครับ
คนที่มีของยัง take ไม่หมดจะมีจุด Take Profit สี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ ถ้าผ่านไปได้เนี่ยจะเป็นสี่หมื่นเจ็ดร้อย
อืม
แต่ก็แนะนำให้ take แล้วก็รอเขาย่อค่อยเข้า Buy ใหม่ แต่ถ้าเกิดคนจะเข้า
อืม
Buy กลางคัน ถามว่าตรงนี้ราคาสูงไหม สูง ถ้าเทียบกับเป้าที่เขาจะไปนะ
ครับ
ก็ยังสูงอยู่
อืม
รอให้เขา take ข้างบนเสร็จ แล้วเราค่อยรอมาราคาเดิม
ค่อยรอ
อย่างเช่น สี่หมื่นสองร้อย สองร้อยห้าสิบ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ
อืม
สี่หมื่นถ้วนอาจจะรอนานหน่อย เหมือนเดิมค่ะ
โอ้กรอบนี้กรอบนี้นานมากแล้วนะคุณ <chuckles> ซีนี่กรอบสี่หมื่นสองร้อย
อืม
สี่หมื่น สี่หมื่นสองร้อย สี่หมื่นสามร้อย สี่หมื่นห้าร้อย สี่หมื่นหกร้อยเนี่ยผมเห็นวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ตรงนี้นานมากแล้วนะครับ
อืม นานตามความ Sideway ของ Gold Spot ลองสังเกตดู Gold Spot Sideway ราคาไทยก็อยู่นานมาก
อาๆๆ อะฮะเพราะมันไม่มีไม่มีค่าเงินบาทมามาทำให้แบบราคาแบบสวีตขึ้นไปอะไรทำนองเนี้ยถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ บาทก็ค่อย ๆ ซึมอ่อน ไม่ได้อ่อนหวือหวาค่ะ สวิงไม่มากเลย
อืม
แคบเหมือนกัน
ก็มีแข็งรับสลับบ้าง
ใช่ ๆ แต่โทนคือพยายามจะอ่อนแหละ พยายามจะอ่อน
อืมแต่ก็ไม่หลุดไม่ไม่ไม่แตะสามสิบเจ็ดเนาะก็สามสิบหกกว่าๆก็ก็ร่วงก็กลับมาแข่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แต่แข็งไม่เยอะค่ะ
เออคุณวิโรจน์มันจะมีอีกอันหนึ่ง <tsk> ผมเห็นตารางว่าเอ่อเจอโรม พาวเวลจะแถลงต่อสภา
ค่ะ
อเอ่อมันจะมีผลมากไหมไอ้ตัวประเด็น
งบประมาณครึ่งปี
ใช่ๆๆจะมีผลมากไหม
ถ้าเป็นงบประมาณครึ่งปี ถ้าเป็นสมัยก่อนจะมีผลเนาะ เพราะว่าเขาจะแง้มเรื่องอัตราดอกเบี้ยว่าจะลดหรือไม่ลด
อา อา
แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับนักลงทุนพยายามปักธงไปว่า เนี่ย กันยาเนี่ยตุ้มต่อมแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์
อา อือฮึ
ไม่เหมือนกับรอบที่ผ่านมา รอบที่ผ่านมาจะเป็นเดือน หก เดือน สาม เดือน หก เนาะ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบาย
ครับ
อันนี้มันผ่านเดือน
อืม
หก มาแล้ว คราวนี้ก็เป็นเดือนกันยา ซึ่งตอนนี้มันเดือน เจ็ด เอง
อืมแต่แต่แต่ยังไงก็ต้องโดนถามอยู่แล้วถูกไหมครับ
ก็เลย ใช่ ๆ ยังไงก็ต้องโดนถามอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าไอ้คำพูดของเขาไม่ได้มีนัยยะถึงขั้นแบบว่า เฮ้ยเดี๋ยวดอกเบี้ยจะขยับ
อืม
เพราะเขาคงไม่น่าจะปักธงว่าจะขยับดอกเบี้ย
อา
ทั้งที่ตัวเลขยังต้องรอ
อาก็แกก็คงแกก็แกก็คงคุยเรื่องตัวเลขแรงงานตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อีกหลาย Data เลย ใช่ น่าจะเป็นเรื่องประวิงเวลาค่ะ ประวิง ประวิง ประวิงคำพูดรอตัวเลข
<chuckles> ครับ อะฮะ
ค่ะ
เออสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันเนาะซึ่งซึ่งสัญญาณมันน่าจะออกตั้งแต่ประมาณช่วงประชุมเดือนเดือนสิงหาก็น่าจะออกถูกไหมครับว่าเอ๊ะกันยาฉันจะลดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ถูกเปล่า
ใช่ ใช่ จริง ๆ สัญญาณควรจะออกรอบนั้นค่ะ เพราะว่า เพราะว่าประชุมเฟดจะมีสิงหา แล้วข้ามไปกันยาเลย ควรจะต้องมีก่อนล่วงหน้า
อา
หนึ่ง เดือน หนึ่งรอบ
สิสิ สิงหานี่คืออ่าปลายตุลาสิงหานี่คือนับนับนับเป็นครั้งนี้ใช่เปล่าครับ หรือว่าเดือนสิงหาแล้ว
นับรอบ อ๋อ เดือน โทษทีค่ะ การประชุมเขาเหลือ สี่ รอบ ก็คือเดือน เดือน เจ็ด
อ่าฮะ
เดือน เจ็ด ก็คือปลายเดือน เจ็ด วันที่ สามสิบ
สามสามสิบเอ็ด
สามสิบ กรกฎาคม เราก็เทียบเป็นสิงหาได้เลย
อ่าโอเค
แล้วก็อีกทีคือเดือนกันยา
ก็คือกันยาเลย
ใช่ กันยา
อ่าก็คือรอบรอบถัดไปนี่แหละก็คือประมาณปลายเดือนกรกฎาคมต่อต้นเดือนสิงหานี่แหละถูกไหมฮะที่จะที่จะมีสัญญาณว่าอ่ะตกลงกันยาจะเอายังไงกันแน่ถูกไหมครับ
ใช่ถูกต้อง ใช่ กันยามีเปอร์เซ็นต์สูงแค่ไหนที่จะลด
อืมอืมโอเคอันนั้นก็อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาใกล้ๆเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยอีกทีแล้วกันเนาะ
ครึ่ง ครึ่งเดือนหลังน่าจะ น่าจะคุยแล้วเข้มข้นกว่า
น่าจะเห็น โอเคได้ครับงั้นก็
ค่ะ
ช่วงนี้ก็รอดูตัวเลขการจ้างงานเนาะเป็นหลักๆไปก่อนโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าตัวเลขแรงงานจะออกมาเป็นอย่างไรครับราคาทองคำยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ mother bar นะครับสองสามแปดแปดถึงสองสองแปดแปดคุณวสีบอกว่ามันอยู่ในกรอบนี้มาเกือบเดือนแล้วนะครับน่าจะถึงเวลาต้องเบรกกรอบไปแล้วแต่ว่าจะมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้มันเบรกเอาออกไปได้ต้องมาติดตามไว้นะครับส่วนทองไทยในช่วงนี้ยังไม่ใช่จุดเข้าซื้อนะครับรอเวลา take profit นะครับถ้า take profit ก็ต้องรอรอบให้มันลงไปด่านแถวสอง สี่หมื่น สี่หมื่นสองร้อย เพื่อจุดนั้นจะเป็นจุดเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอบคุณคุณวิโรสินี สดากรผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ บูลเลี่ยน จำกัดที่มาร่วมพูดคุยกับ GoAround ในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ